อ้าว มาทักทายกันนะคะ วันหยุดนะคะ วันนี้พ่อบ้านทำกับข้าวค่ะ กูทำงานมาเหนื่อยแล้วไม่พอ กูต้องมานั่งทำกับข้าวให้มึงแดกอีก <laughs> นี่ค่ะ <laughs> วันนี้จะลาบหมูนะคะ หมักหมูเข้าเครื่องไว้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังนั่งเจียวเอาน้ำมันทอดไส้อยู่ เนี่ยหมักไว้แล้วค่ะ เข้าเครื่องหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวหิวตอนไหนก็ค่อยรวน เพราะว่าตอนนี้ทอดไส้ทอดอะไรหมดแล้ว ผักก็เตรียมไว้แล้วค่ะ ขยันลงคลิปกันต่อไปนะคะ สู้ๆ สะสมเหรียญต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า ลงคลิป ตอบคอมเมนต์เพื่อน มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ก็ทำแบบนี้นะ ไปเรื่อยๆ ใครมีคอนเทนต์ดีๆ ก็ทำลงไป เดี๋ยวจะเข้าไปชมให้ เป็นเช้าวันหยุดอะ เยอะนะเนี่ย ถ้าทำสุกรวนออกมา เยอะ กินได้วันหนึ่งอะ เนาะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็ทำ อยากได้รสชาติแบบไหนก็ปรุงแต่งเอาเองนะ เอาอะไร ถ้วย อ่ะ อู้ เกรียมเลย อุ้ย ไม่ใช่เหลืองทองนะคะ <laughs> เจียวเอาน้ำมัน แกนั่งเจียว แกหมักหมูคะเครื่องลาบเสร็จแล้วแกก็ไปเจียวเอาน้ำมัน ทอดไส้ รอบนี้ไม่ต้มไส้นะคะ จะทอดไส้ ทอดไส้ใส่ ทอดไส้กรอบๆ เกรียมๆ เนาะ อยากกินแบบไหนก็ทำเอาเนาะ กับข้าวของเรา ไหนดูสิ <laughs> หนูกินได้ไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ ที่แกเจียวเมื่อกี้เนี่ย ตอนแรกเยอะเลยอ่ะ พอเจียวออกมาเหลือหน่อยนึงเนี่ยค่ะ เจียวเอาน้ำมันมันไปทอดไส้ เพราะว่าหมักแล้ว หมักกระเทียมพริกไทยอะไรประมาณเนี้ยนะ เนาะ คลิปนี้ เอาลาบหมูทางเหนือมาฝาก เดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จกันนะคะ